สวัสดีครับ กลับมาพบกับหงแดงอีกครั้งในควันหลงศึกจ้าวมวยไทย ประจำวันเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคม ศึกจ้าวมวยไทยวันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝาก เอฟ ซี ถือว่าเป็นควันหลงนะ เล่าสู่กันฟัง หนึ่งถึงสี่ ความน่าสนใจของแต่ละคู่แตกต่างกันออกไป คู่หนึ่งนะ เหนือธรณีจิตเมืองนนท์เจอกับสกุลพัฒน์ โชติบางแสน พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง สกุลพัฒน์มาลด ศูนย์จุดสี่ นะ เหนือธรณีมาตามพิกัด มวยขึ้นคู่นี้เลทเปิดขึ้นมานะ เหนือธรณีต่อ ห้าสาม หงแดงบอกว่ามวยคู่นี้เหนือธรณีเนี่ยเป็นมวยตั้งรับจับทาง คู่ต่อสู้เดินเข้ามาเนี่ยดักบวกหมัดบวกศอกขณะที่วงในเนี่ยขวางหน้าแทง แทงแล้วคาแทงแล้วคาเนี่ยเป็นการเก็บอาวุธเบื้องต้นของคู่ต่อสู้ เลทขึ้นเปิดขึ้นมาต่อ ห้าสาม คู่นี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพลิก สกลพัฒน์เนี่ยเดินเข้าหาเหนือธรณีดักบวกหมัดบวกศอก วางแข้งซ้ายขณะที่วงในนี่ขวางหน้าแทงขวางหน้าแทงโอ้โหวันนี้มาตัวใหญ่กว่า สู้กันครบห้ายกเหนือธรณีชนะคะแนนขาดลอยคู่ต่อสู้ทำอะไรไม่ได้เลย วันนี้เหนือธรณีไม่มีเดิน หงแดงบอกเหนือธรณีเนี่ยวันนี้ต่อยง่ายมาก ไม่มีเดินสุดท้ายชนะคะแนนขาดลอย มาที่คู่สอง คู่สองบรรลือฤทธิ์เนี่ยเจอสแกงาม หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะ บรรลือฤทธิ์เนี่ย มา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม ลด สามจุดสาม ปอนด์กิโลกว่าๆ เกือบสองโลขณะที่สแกงาม มา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสี่ ลด ศูนย์จุดสี่ วันนี้สแกงามมาตัวใหญ่กว่านะ เลทเปิดขึ้นมาเนี่ยบรรลือและบรรลือฤทธิ์นี่ต่อ ห้าสี่ เอง ดูว่าวันวันนี้สแกงามมาใหญ่ แต่หงแดงชอบไปที่บรรลือฤทธิ์มองว่า ความรวดเร็วนะสเต็ปของมวยเนี่ยมวยซ้าย เตะขาต่อยหมัดฉากวนไปเรื่อย มีความเร็วกว่าประมาณครึ่งจิกความเร็วเนี่ย มันทำให้เวลาหนีเวลาพลิ้วเวลาเข้าออกเนี่ย ทำได้ดีรวดเร็วขณะที่สแกงามเนี่ย หาไม่เจอเลย ก่อนที่จะโดนเตะขานับนี่นะ หาไม่เจอ บรรลือฤทธิ์เตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดสแกงามง้างจะต่อยไปแล้วนู่น ง้างจะเตะไปแล้วนู่นโอ้โหหาไม่เจอไล่ไม่ทัน เลดไหลเป็นน้ำเลยนะ ไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อย ไม่มีข้ามมาอยู่สแกงามเลย ก่อนที่จะเตะนับเนี่ย เตะขาเนี่ย ก่อนหน้านั้นก็ลองเจาะดูสองสามทีแล้วสสแกงามนี่แหยงเลยนะ แหยงรู้สึกว่าออกอาการไม่ดี หลังจากนั้นก็โดนเตะนับ เจาะยางนะยางแตกจริงๆ บรรลือฤทธิ์เห็นเพื่อนเจ็บนะไม่พยายามซ้ำก็ต่อยประคองเกมไปเรื่อยแต่ใจสแกงามมันเกินร้อย มันเดินบทเดินเบียดเดินสู้นะเจ็บยังไงก็ต้องสู้ บรรลือฤทธิ์ก็ เตะขา เตะก้านคอเตะขาเตะก้านคอ ต้านไปแบบหอมปากหอมคอ สุดท้ายกรรมการมองดูแล้วสู้ไม่ได้ ปล่อยให้ต่อยไป ยิ่งเจ็บหนัก เพราะขาไม่ยืนไม่ได้แล้ว การที่ขายืนไม่ได้เนี่ยคุณจะไล่ทิ่มไล่ต่อย มวยอย่างบรรลือฤทธิ์ ลิงเรียกป๋า ยาก เพราะฉะนั้นกรรมการมองดูแล้ว สู้ไม่ได้จับแพ้ไม่เสียของ เลทเปิดขึ้นมา บรรลือฤทธิ์ต่อ ห้าสี่ แล้วก็ไหลยาวไปเลย ยาวจนจบ เอฟ ซี หงแดงถ้ารู้สึกชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาคู่สาม ลูกนิมิตเจอเมืองทรัพย์มวยคู่นี้ห่างกันนู่นเลย สิบเจ็ด สิบแปด ปี เก๋าเกมนะกระหมูกระดูกมวยดีกว่าอาวุธมวยดีกว่าลูกนิมิต ขณะที่สดเมืองทรัพย์ มวยคู่นี้หงแดงมองนะมองว่า น้ำหนักนะเป็นตัวชี้วัด วันนี้ เมืองทรัพย์มาตัวใหญ่ แต่ขณะที่มาตัวใหญ่ สีผิวกล้ามเนื้อ อะไรต่างๆเนี่ย มันดูฉุ มันดูไม่รวดเร็ว ขณะที่ลูกนิมิตนี่อุคลีนนิ่ง คลีนนิ่งมากๆสัดส่วน กล้ามเนื้อ ดูสวยงาม แสดงว่าเวทที่ต่อยเนี่ย เป็นเวทของลูกลูกนิมิตขณะที่เมืองทรัพย์วันนี้ฉุบวม เชื่องช้า เลทก่อนต่อยนะ เลทก่อนต่อยเนี่ยเมืองทรัพย์ต่อห้าสี่ ก่อนชั่งน้ำหนักหลังชั่งน้ำหนักนิดหน่อยต่อห้าสี่ แต่เซียนมวยยอมรับบอกว่าเก่งมากมวยคู่นี้ เซียนมวยขอบอกว่าเก่งจริงๆเลย ใครที่ดูช่างนะช่างก่อนชก ดูรูปร่าง ลูกนิมิตเนี่ยมาเป๊ะ คลาสมวยดีกว่า ไอ คิว มวยดีกว่าสมองมวยดีกว่า นี่ถ้าเกิดว่าคลาสมวยของเมืองทรัพย์นะ ดีกว่านี้นะอีกครึ่งกิ๊ก ลูกนิมิตเสร็จ แต่วันนี้ เมืองทรัพย์คลาสมวยนะสู้ไม่ได้ วันนี้ปล่อยให้ลูกนิมิตต่อยได้สบาย ราคาก่อนต่อยพลิกกลับมาอยู่ลูกนิมิตต่อห้าสี่ ต่อห้าสี่ต่อยไปเรื่อยไหลยาวเลยนะ เจ็ดแปดหนึ่ง ยกสี่เนี่ย เมืองทรัพย์เดินลุยนะเดินลุย เดินเบียดเตะเล่นในเบียดเตะเล่นในเบียดเตะเล่นใน ราคากลับมาเสมอลูกนิมิตนะ ราคาพลิกมาเสมอลูกนิมิต หลังจากนั้นลูกนิมิตตั้งหลักได้ขวางหน้า ไม่ต้องทำอะไรมากขวางหน้า เมืองทรัพย์ทำอะไรไม่ได้เลย จะเห็นได้ว่าวันนี้เมืองทรัพย์มาฉุ มาอ้วน คลาสมวยนะ ไอ คิว มวยสู้ไม่ได้ ลูกนิมิตแค่ขวางหน้า เมืองทรัพย์ทำอะไรไม่ได้เลยนี่ถ้าเมืองทรัพย์เก่งเก่งกว่านี้อีกนิดนึงนะ วันนี้มองว่ากิน ถ้ามองกันในแง่ของวิทยาศาสตร์แล้ว อย่างที่ คุณชัดเจน บอกมาว่า คุณดูมวยฝรั่งสิ สามสิบทั้งนั้นกล้ามเนื้อดีใช่ ฝรั่งกับคนไทยมันต่างกัน ถ้าดูอย่างล่าสุดอ่ะปาเกียว ปาเกียวสามสิบแปดคู่ต่อสู้ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปาเกียวไม่เห็นสู้ได้เลย เหมือนกัน วันนี้นะถ้าเกิดว่า เมืองทรัพย์มีคลาสนิดหนึ่ง หงแดงมองว่าเสร็จเมืองทรัพย์ พอดีเมืองทรัพย์มันนี้มา มองว่าไม่ใช่เวทของเมืองทรัพย์มาตัวใหญ่แต่ฉุช้ากล้ามเนื้อไม่มี เซียนมวยอยากจะบอกว่าเหนือเมฆจริงๆเซียนมวยขาใหญ่นะ พลิกกลับมาต่อลูกนิมิต ห้าสี่ แล้วก็ยาวไป กลางยกสี่ปลายๆเนี่ยราคากลับมาอยู่ เมืองซับเกือบผ่านนะ สุดท้าย สู้ ไอ คิว สู้หลักเหลี่ยมไม่ไหว สู้สมองมวยไม่ได้ แพ้ลงมาเกือบทำได้ เมืองซับไอ้น้อง พี่เป็นกำลังใจให้ อยู่ซ้อมต่อไป แพ้ไม่เป็นไรไม่เสียของ มาถึงคู่สี่ คู่สี่ยางดำเจอยอดมงคล วันนี้ยอดมงคลมาแทนนะ ต่อยกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าขอเพิ่มน้ำหนักอีกปอนด์หนึ่ง ยางดำน่ะมาต่ำกว่าพิกัด ชั่งได้หนึ่งร้อยสิบแปด ขณะที่ยอดมงคลเนี่ย มาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เกินสองปอนด์ แต่ก่อนที่จะเกินสองปอนด์นี่นะ มองว่านะยอดยอดมงคลเนี่ย น่าจะทำน้ำหนักมาก่อนแล้ว สุดท้ายนะทำน้ำหนักทำยังไงก็ทำไม่ลง ขอซื้อน้ำหนัก คุยกับยางดำยางดำ ผมขอกันแล้วกันนะสองสองปอนด์นี่ลดไม่ไหวจริงๆผมขอซื้อสองปอนด์หมื่นหนึ่งโอเคไหม ผมอยากต่อยอ่ะ ฝั่งยางดำก็โอเค จัดไป มวยคู่นี้ขึ้นมาโอ้โหยอดมงคลใหญ่กว่าเป้งเลย เลทเปิดขึ้นมาเนี่ยยางดำต่อสิบเก้าขณะที่หูฟังนะมวยหูนี่บอกว่าอย่าเพิ่งเล่นนะอย่าเพิ่งเล่น วันนี้ยอดมงคลมาตัวใหญ่มาก แต่ขณะที่มาตัวใหญ่มองว่าอาวุธมวยนะสู้ยางดำไม่ได้ยางดำนี้มันหลากหลายจริงๆครบเครื่องหลากหลาย แกร่งทั่วแผ่นโอเคแม้ว่าจะตัวเล็ก เสียเปรียบน้ำหนักสองปอนด์ขณะที่คู่ต่อสู้ได้น้ำหนักสองปอนด์สองปอนด์ไม่มีประโยชน์เลย ก่อนหน้านั้นก็ทำการลดมาแล้วแล้วสองปอนด์นี่ลดไม่ไหวเต็มกลืน สุดท้ายก่อนโดนน็อกนะ เจอเจอเบียดในเจอล็อกนู่นล็อกนี่ อาการไม่ดีสุดท้ายโดนศอก แพ้น็อก น้ำหนักสองปอนด์ช่วยไม่ได้ นี่คือควันหลง ศึกเจ้ามวยไทย วันนี้หงแดงเข้า สามคู่นะ พลาดหนึ่งตัวขอโทษจริงๆ เดี๋ยวบทวิเคราะห์ ศึกเจ้ามวยไทย ยี่สิบสามเนี่ย งดนะวันปิยมหาราชงดมวยช่องสามงด ไปเจอกันนู่นเลย เสาร์ที่สามสิบตุลาคม เดี๋ยวหงแดงจะทำคลิปบทวิเคราะห์ศึกเจ้ามวยไทย เสาร์ที่สามสิบ ตุลาคม ก่อนจากกันนะ หงแดง ขออ่านคอมเมนต์ เอฟ ซี ที่กรุณาคอมเมนต์เข้ามา คุณสุรพงษ์เรืองบูชาขอช่องสามสิบหกด้วย ขอโทษนะครับคุณสุรพงษ์เรืองบูชาหงแดง ทำบทวิเคราะห์เฉพาะช่องสามและช่องเจ็ด ช่องอื่นขอบอกว่ามืดแปดด้านหงแดงถนัดช่องสามช่องเจ็ดถือว่าเป็นช่องมหาชนนะ สามกับเจ็ดเนี่ย ยอดผู้ติดตาม ยอดแฟนมวยเข้ามาดูชม เยอะ ถือว่าเป็นช่องมหาชน คุณสามสัง ใส่เมืองซับไปสองกำปั้น มือนี่กินมาม่าเด้ออาจารย์หงแดง ขอโทษอีหลี บอกเป็นหยังเอาไหม เมืองซับเกือบมาได้ แต่มือนี่ ลักเหลี่ยมเป็นร่อง แล้วโซกนะหงแดงแนมว่าบอแมนเลดบอแมนเวทของเมืองซับ มือนี่มาชูอีหลี เกือบเฮ็ดได้เด็กหน่อยคนนี้เกือบเฮ็ดได้ แพ้กับบ่เป็นหยัง ส่วนทิศเซียงแชนแนลเป็นกำลังใจครับ โกเหน่งพีเค ช่องสาม แดงเงินเงิน เข้าแดงตัวเดียวนะ สองสามเงินเงินเพลส ส่วนนายชัดเจน คุณดูมวยฝรั่งสิ แต่ละตัวกล้ามเนื้อสวยงามมาก กล้ามเนื้อดูดี เขาไม่ได้เขาไม่ได้คอมเมนต์มาอย่างนี้นะเขาคอมเมนต์โหดกว่านี้อีกแต่หงแดงแปลงนะ เพราะว่า YouTube เนี่ยมันเป็นช่องมหาชน การพูดแต่ละอย่างเนี่ย ทุกคนต้องเต็มไปด้วยวุฒิภาวะ ต้องมีวุฒิภาวะนะมีสปิริต ต้องเป็นสปอร์ตแมวสปอร์ตแมน คำพูดแต่ละคำพูด ที่สื่อสารออกมามันบ่งบอกอะไรหลายๆอย่างแต่หงแดงแปลงออกมาแล้ว เป็นศัพท์ทางการกีฬา คุณ คุณชัดเจนก็บอกว่าคุณดูมวยฝรั่งสิ แต่ละตัวกล้ามเนื้อสวยงามดูดีสามสิบทั้งนั้นใช่ แต่พูดถึงว่าเรื่องอายุ เรื่องระบบหายใจดูปาเกียวต่อยล่าสุดเป็นไงเกือบตายคิดได้แต่ทำไม่ได้ นี่เรื่องของสรีระเรื่องของอายุที่แตกต่าง คุณสรายุทธดอกไม้ชอบการวิเคราะห์ของอาจารย์หงแดงขอบคุณครับ ธีรนันท์ชำนาญช่างก่อนลุยตู้สามสแกงามลูกนี้มิดอย่างดำเศรษฐวุฒิวันศักดิ์ ชอบครับหงแดงวันนี้ สามศูนย์ แน่นอนหงแดงเจอวัตฟอร์ด สามศูนย์ น่าจะเป็นไปได้ คุณประเสริฐชาญณรงค์ ลิเวอร์พูล สามศูนย์ คุณเศรษฐวุฒิวันศักดิ์ชอบบทวิเคราะห์ของหงแดง ขอบคุณครับ นี่คือทั้งหมดของ ควันหลงศึกจ้าวมวยไทย สิบหก ตุลาคม พบกันใหม่บทวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทยอาทิตย์ที่ สามสิบ วันนี้หมดเวลาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ